สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะพามาดูดาร์บี้แมตช์ของสาวไทยนะคะ ระหว่างนุศรา ต้อมคำของทีม Columbus Furies เจอกับทีม Orlando Valkyrie ของพรพรรณ เกิดปราชญ์นะคะ วันนี้ดาร์บี้แมตช์สาวไทยแต่ว่าเกิดที่ฝั่งอเมริกานะ ก็เรียกว่าพี่น้องไม่ยอมกันเลยนะ ผู้บรรยายพูดถึงว่ายังไงบ้างแล้วในเกมเป็นยังไงแต่ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ และถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มมาในแต้มแรกก็เป็นทางออร์แลนโดได้บุกแล้วก็ทำแต้มได้ทันทีเลยโดยชวานนะคะ และลูกถัดมาออร์แลนโดก็บล็อกได้อีกนะ คราวนี้จากแคสบราวน์และถัดมาก็ยังแคสบราวน์อีกนะโหวันนี้ไปกินอะไรมาคะเนี่ย แล้วลูกถัดมาชมพู่ต้องวิ่งเซตแต่ว่าชวานก็ตีฉีกเป็นคะแนนได้อีกโหแค่เปิดมาตอนนี้ออร์แลนโดก็ฉีกนำไปถึง 6-1 แต้มเลยนะ และในจังหวะเนี้ยโคลัมบัสก็เลยต้องขอเวลานอก และเขาก็มีขึ้นไฮไลท์ของเกมนะว่าให้จับตา2เซตเตอร์นี้ให้ดี ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าแมตช์เนี้ยเรียกว่าเป็นการดวลกันของ2เซตเตอร์สุดฮอตจากประเทศไทยเลยนะสองคนเนี้ยเข้ามาสร้างสีสันแล้วก็เปลี่ยนโฉมให้กับลีก PVF พร้อมกับดึงฐานแฟนคลับจำนวนมากเลยให้มาติดตามการแข่งขันเนาะก็เรียกว่าเรียกเรตติ้งให้กับรายการนี้เลยนะ และเขาก็บอกว่านุศรา ต้อมคำเล่นให้กับซานดิเอโกโมโจเมื่อปีที่แล้ว และเธอก็ย้ายมาเซ็นสัญญาในกลางฤดูกาลกับทีม Columbus Furies ในปีนี้นะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่เข้ามากลางปีเนี่ยเห็นผู้บรรยายบอกว่าเพราะนุศราเนี่ยเธอเปิดโรงเรียนสอนวอลเลย์บอลนะเธอเลยต้องไป run กิจการนิดหนึ่ง และเขาก็พูดถึงชมพู่นะคะเขาก็บอกว่าชมพู่เนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาเลย แล้วก็ยังติดทีม All Star ตั้งแต่เล่นให้ออร์แลนโดปีแรกเลยนะ ทั้งคู่เป็นเซตเตอร์มากประสบการณ์ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก แล้วมันก็ช่างน่าทึ่งจริงๆเลยนะ ที่ได้เห็นว่าพวกเธอสามารถยกระดับเกมรุกของทีมได้อย่างไร แล้วก็นับตั้งแต่นุศราเข้ามาเป็น line-up ของ Columbus Furies เนี่ย เกมรุกของทีมก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเลย โดยเฉพาะจังหวะ side out นะ ซึ่งเป็นจังหวะหนึ่งในแท็กติกที่โค้ชของทีมโคลัมบัสอะต้องการให้ทำก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่ชมพู่ก็พาออร์แลนโดให้กลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีเกมรุกประสิทธิภาพสูงสุดในลีกเลยนะ โดยรั้งอันดับหนึ่งในด้านการตีอย่างมีประสิทธิภาพก็คือที่ 24.8% และไม่เพียงแต่ผลงานในสนามนะ ทั้งสองคนก็คือพาแฟนจำนวนมากเข้ามาในลีก โดยที่ลีกเติบโตมากนะ และก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยในช่วงเริ่มต้นของ PVF แบบนี้ และในจังหวะถัดมาโคลัมบัสก็รับบอลแรกไม่ดีนะล้นแล้วก็ทำให้เสียคะแนนไปนะ และในลูกถัดมาก็เอาอีกรับไม่ดีนะทำให้ไม่ได้บุก แล้วก็เป็นพรพรรณที่ส่งบอลเร็วให้แคสบราวน์ตบเป็นคะแนนอีก แต่ในลูกถัดมาเจเจเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็เลยเสิร์ฟหยอดบ้างแล้วก็เป็นคะแนนจากเกมเสิร์ฟได้บ้างนะ ซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าต้อมคำเสิร์ฟสั้นอีกแล้วและเขาก็พูดว่า นุศราเนี่ยถนัดมากกับลูกแบบนี้เธอรู้วิธีที่จะทำให้ลูกหล่นในเส้น
เธอ
3 เมตรเลยนะ ทีม Columbus Furies เข้าใจแผนการเล่นอย่างดี พวกเธอเลือกเสิร์ฟสั้นเพื่อกดดันแนวรับที่อยู่ด้านหน้าของ Valkyrie แล้วก็ทำได้ดีซะด้วย และในจังหวะถัดมานุศราก็ได้จัดบอลเร็วให้บ้าง ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่า นี่แหละ ถ้าพวกเขารับบอลแรกได้ดีเมื่อไหร่ ก็ต้องใช้บอลเร็วให้มากที่สุดนะลีเอาขึ้นตีเต็มแรงเลย ซึ่งแสดงให้รู้ว่าเธอก็เล่นอยู่ในเซตแรกด้วยนะ แล้วก็นุศราตัดสินใจส่งบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเลย และที่สำคัญก็คือโคลัมบัสรับบอลแรกได้ดีมากเลย เลยทำให้นุศราสามารถเล่นบอลเร็วได้ แต่ว่าพี่เล่นใช่ไหมน้องก็เลยเล่นบ้างนะจัดบอลเร็วสวนไป แล้วก็ตามมาด้วยลูกเสิร์ฟทำลายล้างของนาตาลีฟอสเตอร์อีกนะทำให้ในเซตนี้ทีมออร์แลนโดขึ้นนำไปถึง 15-9 คะแนนเลยนะ และหลังจากนั้นเจเจได้เป็นคนเสิร์ฟอีกนางก็เสิร์ฟสั้นอีกคราวนี้เป็นคะแนนอีกแล้วนะโห จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่านุศราเสิร์ฟสั้นอีกครั้ง แล้วก็สร้างปัญหาให้ฝ่ายรับก่อนที่ค็อกซ์จะปิดแต้มได้ คุณจำได้ใช่ไหมว่าครั้งก่อนนุศราก็เสิร์ฟแล้วก็ใช้ลูกแบบเดียวกันนี้มาแล้ว ได้ผลแบบเดียวกันเป๊ะเลย ลูกมันตกลงหน้าคอร์ตแบบเฉียบขาดไปเลยนะ คือถ้าทีมรับไม่ขยับทันทีตั้งแต่เริ่มแรกอ่ะ ก็มีสิทธิ์ว่าลูกจะตกลงตายตรงหน้าเลยทีเดียว แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นกลยุทธ์การเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมของโคลัมบัสซึ่งเคยใช้ได้ผลมาแล้วตอนเจอกับทีม Indy Ignite แล้วก็ใช้ได้ดีกับตอนเจอทีม Vegas Thrill และฉันก็ชอบมากเลยนะที่เขานำมาใช้อีกครั้งในคืนนี้ ถัดมานุศราเสิร์ฟอีกเหมือนเดิมแล้วก็รับล้นก็หลุดออกไปนะ ผู้บรรยายก็ถึงร้องนะแบบโอ้ นั่นเรียกว่าลูกเสิร์ฟโคตระสั้นเลยนะคือสั้นมากจะสั้นไปไหนเนี่ย และจากลูกเสิร์ฟของนุศราก็ทำให้โคลัมบัสตามมาเหลือแค่ 2 คะแนนที่ 15-17 แต้มนะคะ และในจังหวะถัดมาที่ชมพู่ได้เสิร์ฟบ้างก็สร้างปัญหาเหมือนกันนะ และทำให้ทีมโคลัมบัสตีออกไปเองนะ จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ตอนนี้ลีอาวต้องรับเสิร์ฟ ซึ่งเธอก็คือตัวบอลเร็วนะ และเขาก็พูดว่าบรรดาตัวบอลเร็วทั้งสองทีมเนี่ยต้องรับบอลแรกกันทั้งคู่เลยนะ ซึ่งก็สร้างความลำบากให้กับเกมรุกแล้วก็เกมรับเลย ตอนนี้สิ่งที่ทั้งสองทีมกำลังทำก็คือเสิร์ฟบอลไปตรงที่คนกระจุกกันอยู่นะ ซึ่งมันทำให้เกิดอย่างแรกก็คือบังทางวิ่งของตัวบุก แล้วก็อีกอย่างก็คือบังคับให้ต้องสื่อสารกันเร็วขึ้น แล้วก็ตัดเกมรุกบางส่วนออกไปทันทีเลย ซึ่งโค้ชของทั้งสองทีมเนี่ยก็วางแผนเรื่องการเสิร์ฟมาเต็มที่เลยนะ และมันก็สร้างความยากลำบาก ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคนิคที่เราเรียกว่าโยโย่นะ เพราะว่าโยโย่เนี่ยมันคือการเล่นแบบขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมมันก็เหมือนกับการวางแผนเสิร์ฟที่แบบมีการเสิร์ฟสั้นลวง แล้วก็ตามด้วยการเสิร์ฟยาว ถ้าทำให้ฝั่งตรงข้ามคิดมากเรื่องเสิร์ฟสั้น พวกเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นเสิร์ฟลึกแทน และนั่นก็อาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียแต้มได้เลยในทันที และในจังหวะที่แต้มยังสูสีกันอยู่ออร์แลนโดก็คือมีคนนี้นะอเบอร์คอมบี้ที่ทำแต้มได้ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงอเบอร์คอมบี้นะ บอกว่าเธอขาดอีกแค่ 18 แต้มเท่านั้นนะ ก็จะทำลายสถิติของ PVF เป็นผู้ทำแต้มสูงสุดในลีกแล้วนะ ซึ่งเธอเหลืออีกตั้ง 4 แมตช์แปลว่าอเบอร์คอมบี้มีสิทธิ์จะสร้างสถิติใหม่ให้ตัวเองแล้วก็ PVF ด้วยนะ และในจังหวะถัดมาพรพันธ์ก็เซตกลับหลังให้อเบอร์คอมบี้ตีเป็นคะแนนได้อีกครั้ง แล้วก็พาออร์แลนโดขึ้น set point นะ และในจังหวะนี้ทีมออร์แลนโดก็บล็อกได้อีกครั้ง แล้วก็ปิดเซตที่ 1 ไปได้ด้วยคะแนน 25-17 คะแนนนะคะ และในเซตที่ 2 เริ่มมาอเบอร์คอมบี้ก็ยังฟอร์มดีอยู่นะ จังหวะนี้บอลแก้ก็หยอดแล้วก็เป็นคะแนนได้ และในจังหวะถัดมาเจเจเขาก็เสิร์ฟว่าดีแล้วนะ แต่ก็เป็นอเบอร์คอมบี้ตีบอลแก้แล้วก็ได้คะแนนอีกครั้งหนึ่ง และในจังหวะถัดมาพรพันธ์เซตบอลไปเพื่อนหยอด แต่ว่าเจเจพุ่งไปรับบอลมาได้นะ แล้วพรพันธ์ก็เล่นบอลสองลงไปซะเลยต่อหน้านุศราต้อมคำเลยนะ จังหวะนี้ผู้บรรยายก็พูดถึงเซตเตอร์ไทยทั้งสองคนนะ เขาก็บอกว่าเซตเตอร์ไทยคนนึงเพิ่งจะโชว์ขุดบอลสวยๆไป แต่ว่าอีกคนนึงก็ดันเล่นได้สวยกว่าเข้าไปอีกอะ่ะ ชมพู่เล่นเองทำแต้มเอง เธอเจ้าเล่ห์แล้วก็อ่านจังหวะได้เฉียบขาดมากเลยนะ ลูกนี้หลอกได้เนียนสุดๆ เธอวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดี แล้วก็รู้จังหวะที่ถูกต้องในการเล่นเองซะเลย ตัวบล็อกเนี่ยขยับช้าไปนิดนึงไม่ทันตั้งตัวว่าเธอจะเล่นแบบนั้น ในจังหวะถัดมาเจเจก็มีเปลี่ยนไปเล่น 3 เมตรกลางให้เพื่อนทำคะแนนได้บ้างนะ ซึ่งจริงๆวันนี้ทีมโคลัมบัสก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวหลักของเขาที่เล่นได้ดีเนี่ยดันเจ็บก็คือเชอรี่นะคะทำให้ต้องเป็นค็อกซ์ที่ตบเมื่อกี้ลงมาเล่นแทน ก็กลายเป็นว่าทีมโคลัมบัสก็เลยไม่ได้ full team ไปนะแหมไม่งั้นอาจจะสูสีกันมันกว่านี้นะ และในลูกถัดมานาตาลีฟอสเตอร์เสิร์ฟรับได้สวยแล้วนะ แต่ว่าก็ตีพลาดไปเองนะทีมโคลัมบัส ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ลูกนี้ค็อกซ์รับลูกได้ดีมากแล้วนะ แต่ว่าลาพาสตีได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จังหวะนี้มันสร้างแรงกดดันมากเลย เพราะว่าการรับบอลจากนาตาลีฟอสเตอร์ ซึ่งใครก็รู้ว่าจะต้องหยุดเธอให้ได้ ทีมโคลัมบัสก็เลยรู้สึกกดดันว่าต้องเปลี่ยนเป็นแต้มให้ได้ทันทีนะ แล้วมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ล่ะที่จะเกรงในสถานการณ์แบบนี้ ลูกนี้โคลัมบัสเลยต้องขอเวลานอก เพื่อจะให้การเสิร์ฟนั้นชะงักลงไปนะ และหลังจากเวลานอกทีมโคลัมบัสก็ทำแต้มกลับมาได้นะ ในลูกถัดมาที่รับบอลดีนุศราก็เล่นบอลเร็วแล้วก็เป็นคะแนนอย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ตอนนี้ต้อมคำกับเลียวเล่นได้เข้าขากันสุดๆเลย ซึ่งก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะก่อนหน้านี้ลีเอาไม่ค่อยได้ลงเล่น ตอนนี้กลับดูเหมือนว่าเธอเล่นมาตลอดทั้งฤดูกาลเลย เป็นการเซตที่สวยมาก แม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ใกล้เน็ต แต่ว่าลีเอาก็ยังสามารถวิ่งตัดกลางแล้วก็ตบทะลุได้อย่างแข็งแกร่งเลย ซึ่งตอนนี้แต้มก็ห่างกันอยู่แค่ 2 แต้มนะ โคลัมบัสตามอยู่ 13-15 นะคะ จากนั้นโค้ชก็ double sub เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนตัวตัวเซตแล้วก็ตัวตบ ทีนี้ก็เริ่มตบติดบล็อกบ้าง แล้วก็ลูกนี้ก็อูออร์แลนโดก็ฟิตจริงๆนะ วิ่งไปรับกลับมาได้ โคลัมบัสได้บุกไม่ตาย แล้วก็เป็นนาตาลีที่กดบอลลงไป ซึ่งดูแล้วก็คือออร์แลนโดเนี่ยเรียกว่าดีกว่าในหลายขุมนะ ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับที่เหนียวสุดๆไปเลย และในจังหวะนี้เรียกว่าออร์แลนโดได้ set point โคลัมบัสเสิร์ฟติดไปเองนะคะทำให้ออร์แลนโดชนะไปอีกในเซตนี้ด้วยคะแนน 25-18 คะแนนนะนำไป 2-0 เซตแล้ว และในระหว่างช่วงพักเขาก็มีการไปสัมภาษณ์แคสบราวน์นะเขาก็ถามว่าคุณเห็นอะไรในเกมรับถึงทำให้คุณเล่นได้ดีขนาดนี้นะ ก็ในเกมนี้แคสบราวน์เขาก็บล็อกได้หลายลูกอยู่นะ ซึ่งเธอก็ตอบว่าฉันคิดว่าเป็นเพราะฉันเนี่ยดูนุสลาเล่นมาเยอะเลยล่ะ แล้วก็มีโอกาสทั้งได้เล่นร่วมทีมกับเธอ แล้วก็ได้เล่นฝั่งตรงข้ามเธอในตอนนี้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะ ซึ่งเขาก็เคยเล่นด้วยกันใน Athletes Unlimited นะเขาก็บอกว่าเธอเป็นเซตเตอร์ที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็มักจะหาช่องดีๆ ให้กับตัวตีได้เสมอเลย ดังนั้นเธอในฐานะ blocker เนี่ย ก็เลยต้องพยายามมีวินัยให้มากที่สุด รักษาสมดุลให้ดีแล้วก็อ่านเกมให้ทันเนาะอ่ะแล้วก็มาในเซตที่ 3 นะ เปิดมาก็นาตาลีฟอสเตอร์เสิร์ฟเลย ดูภาพนี้ชอบมากทั้งทีมคือทำท่าเดียวกันนะ คิดดูว่าถ้าเสิร์ฟแบบนี้ได้ทั้งทีมจะน่ากลัวขนาดไหน และจังหวะนี้เธอเสิร์ฟไปแล้วก็ตามคาดเสิร์ฟ ace อีกแล้วนะคะ และในลูกถัดมาก็เป็นชวานตามมาตีเป็นแต้มได้อีก แล้วก็ในจังหวะนี้นุสราพยายามเล่นบอลเร็วนะ แต่ว่าก็ตีแล้วติดไปเองนะ แต่ก็มีแคสบราวน์ที่ยืนรออยู่ตรงนั้นด้วยนะ ก็เห็นได้ชัดว่าแคสบราวน์แทบจะไม่หลงที่นุสราเซตเลยนะเนี่ย เรียกว่าเธอจับตานุสราจริงๆนะ และในจังหวะถัดมาไปหัวเสาก็เอาอีกติดบล็อกของแคสบราวน์อีกครั้งหนึ่งนะโห คือจากสัมภาษณ์เมื่อกี้นางไม่ได้บอกว่านางจับตัวตีคนไหนนะ แต่ว่าเห็นได้ชัดว่านางจับตายนุสรามากกว่านะเนี่ย และลูกถัดมาก็ต้องเป็นลูกสูตรนะถึงจะทำคะแนนได้ แต่ก็เรียกว่าออร์แลนโดคือมีความหลากหลายในทุกด้านนะ อย่างลูกนี้ก็หยอดได้ ถัดมาก็ยังเสิร์ฟ ace อีก ซึ่งเซตนี้ทีมโคลัมบัสเรียกว่าตามห่างเลยนะ คือ 9-17 คะแนน ซึ่งจังหวะเนี้ยผู้บรรยายก็พูดถึงนาตาลีนะเขาบอกว่าปกติการเสิร์ฟบอลที่มันเสี่ยงแบบเนี้ยมันก็คือเสี่ยงมากก็มีสิทธิ์จะได้คะแนนสูงใช่ไหมแต่กับนาตาลีฟอสเตอร์แล้วเนี่ยเธอเสิร์ฟได้สม่ำเสมอมากเลย มันเลยกลายเป็นว่าเธอมีการเสิร์ฟที่ได้คะแนนสูงนะคือเปอร์เซ็นต์สูงโดยแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย และไม่ทันขาดคำก็เสิร์ฟ ace ได้อีกลูกหนึ่งนะ ก็นำห่างพอสมควรเลย จังหวะถัดมาก็เล่นทับ X ได้คะแนนอีกนะคะ ซึ่งลูกนี้ดูแคสบราวน์ดีใจแบบสุดๆไปเลย ผู้บรรยายก็พูดว่าดูการเล่นจังหวะนี้นะ แล้วก็ดูการวิ่งของแคสบราวน์เรียกว่าแบบบ้าบอสุดๆไปเลยอะถลอกบล็อกได้หมดเลยนะ ครั้งนี้คือชมแคสบราวน์นะในการวิ่ง ก็มีหน้าล่ะนางเลยสะใจสุดๆเลยนะ เขาก็บอกว่าแคสบราวน์วิ่งอ้อมหลังเซตเตอร์ แล้วบล็อกทั้งสองคนก็กระโดดตามแคสบราวน์ไปหมดเลยอะนั่นก็เลยเปิดโอกาสให้อเบอร์คอมบี้ได้ตีแบบไม่มีบล็อกเลยสักนิดเดียว เรียกว่าเนียนแล้วก็เป๊ะมากนะ ทั้งคนวิ่งคนเซตแล้วก็คนตบเลย จังหวะถัดมานุศราก็ได้เสิร์ฟนะออร์แลนโดรับเหมือนจะล้นอีกแล้วพรพรรณเลยผลักข้ามไป แต่นุศราก็มารับได้ทันนะกินพี่ไม่ได้หรอก แล้วก็เป็นออร์แลนโดที่ตีหลุดออกไปเองนะคะโคลัมบัสก็ได้คะแนนตีตื้นมาบ้างนะ ซึ่งผู้บรรยายเขาพูดถึงการเสิร์ฟของนุศราที่สร้างปัญหาให้ออร์แลนโดเหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้ารองจากนาตาลีฟอสเตอร์เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นนุศรา ต้อมคำนะที่เสิร์ฟได้ดีมากเลยนะในคืนนี้แต่ว่าออร์แลนโดคือเรียกว่านำห่างใน 20-12 แล้วพรพรรณก็ได้สวนบอลเร็ว และในจังหวะ set point ก็ตามด้วยบอลสูตรนะทำให้ในเซตที่ 3 ทีมออร์แลนโดก็ชนะไปอีกนะคะ ด้วยคะแนน 25-17 คะแนนทำให้ชนะไป 3-0 เซตแล้วก็เข้ารอบเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกว่าพรพรรณกับอาเบอร์คอมบี้อาจจะได้พักนะ เพื่อฟื้นฟูร่างกายก่อนที่จะเพลย์ออฟจริงกันสักที ส่วนกองเชียร์ก็จะได้หมดปัญหานะตามเชียร์แค่โคลัมบัสไปเลยนะ อีก 4 แมตช์ที่เหลือ ให้โคลัมบัสชนะให้ได้หมดแล้วกันนะ ซึ่งทางโค้ชฝั่งของโคลัมบัสเขาก็หวังว่าอีก 4 แมตช์จะชนะรวดเหมือนกันนะ นี่ฝันใหญ่นะ <laughs> ค่ะ ก็เป็นการแปลบรรยายส่วนหนึ่งนะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่แมตช์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ